ก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ช่วงเช้าๆ ก่อนที่จะไปเฮ็ดงาน ก็พาพี่น้องมาย่างเลาะสวนสละอินโดซะก่อน เพื่อที่จะมาผสมเกสรให้กับดอกสละอินโดดอกแม่ที่บานแล้วนะครับเนาะ คือจั่งพี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ ตัวนี้คือดอกสละอินโดดอกเพศแม่ที่บานพร้อมผสมนะครับเนาะ เฮาก็เอาเกสรมาผสมให้ดอกสละอินโด แม่นซั้นบ่ได้หมากเด้ครับ แม่นซั้นสิบ่ติดหมากเด้ครับ บานแล้วบ่ผสมก็คือแห้งถิ่มซื่อๆ นี่ครับ ช่วงนี้ดอกตัวแม่บานหลายเด้อพี่น้องเด้อ จั่งซี้ก็ผสมไปแล้วเนาะครับพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียวครับ ตัวที่ผสมไปก่อนก็ติดหมากไปแล้วก็มี นี่ครับ กำลังสวยงามเลยทีเดียว ดอกแม่บานหลายเด้อพี่น้องเด้อย่างเลาะสวนดูๆ ครับ เลาะเรื่อยๆ เลาะซุมื้อแฮ่งดีครับ เลาะแล้วบานแล้วก็ผสมครับ ติดหมากแน่นอนเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งโตที่ผสมไปก่อนจั่งซี้นะครับ โอ้ ติดหมากดีอีหลีครับช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศเย็นๆ หนาวๆ นี่ติดดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง บานดีสวยงามมากนะครับเนาะ ผสมไปเลย ติดแน่นอนพี่น้องช่วงนี้ครับผม เลาะสวนดูๆ เป็นตาออนซอนดอกสละอินโดพี่น้องเอ้ย บ่เลาะบ่ผสมกะเสียดายครับผม สุดยอด สุดยอด สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ ผสมเกสรไว้ครับ จากนั้นก็นับไปอีก 6-7 เดือนครับผม สุกให้พี่น้องได้กินแน่นอนเลย สวยงามมากเลยทีเดียว เบิ่งดอกนี้พี่น้อง โอ้ บานงามอีหลีครับผม ให้พี่น้องสังเกตดอกสละอินโดที่พร้อมผสม และเวลาผสมแล้วโอกาสติดสูงเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งหม่องนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ หม่องดำๆ น้อยๆ นี่ครับ ดำๆ น้อยๆ นี่ครับ ดำๆ น้อยๆ อยู่นำแต่ละดอก แต่ละดอก แต่ละตาเนี่ย นี่ครับ ดำๆ น้อยๆ จั่งซี้ อยู่สวนนี่ ถ้าสังเกตเห็นจั่งซี้นี่ อยู่สวนจะเอิ้นว่าเป็นลักษณะของปากปิงนะครับเนาะ เป็นคือจั่งปากปิงนี่ครับ ดำๆ น้อยๆ นี่ คือตัวนี้นี่ เวลาผสมแล้วโอกาสติดนี่เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์หมดเลยครับพี่น้อง โอกาสติดสูงแฮง ให้ดอกลักษณะแบบนี้แหละครับ บานออกมาเป็นปากปิงจั่งซี้แหละครับ แล้วเราเอาเกสรตัวผู้มาผสมเลย ตัวนี้โอกาสติดสูงครับ โอกาสติดเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์พุ้นล่ะครับผม อันนี้อยู่สวนลักษณะแบบนี้เอิ้นว่าปากปิงเนาะครับเนาะ ส่วนอยู่สวนอื่นจะเอิ้นจั่งใดก็แล้วแต่นะครับเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ มันเป็นลักษณะการสังเกต เป็นประสบการณ์ของแต่ละสวน เป็นลักษณะการเรียกของแต่ละสวนบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็เอิ้นเอา เรียกเอา เฮ็ดจั่งใดสิเจ้าของจะเข้าใจอะนะครับ ทีนี้เวลาผสมเนาะครับเนาะ เฮาก็แต่งกาบทางใบ คือมันสิมีกะ เเฮาสิแต่งกาบดอก คืออย่างจั่งซี้ครับ เวลาดอกมันสิมาจั่งซี้ มันสิมีกาบดอกจั่งซี้อยู่นะครับ เวลามันบาน เฮาก็จะแต่งพวกนี้ออกซะก่อน นี่เวลาแต่งออกแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ ทีนี้เฮาก็สิเอาเกสรตัวผู้ที่เฮาเก็บไว้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเกสรสละอินโดตัวผู้ที่เฮาเคาะเคาะเคาะเก็บไว้นะครับเนาะ เฮาก็สิเอามาผสมกับดอกตัวแม่ที่มันบานพร้อมผสม เฮาก็สิเอาพู่กัน นี่ จั่งซี้นะครับ พู่กันน้อยๆ นะครับ ถ้าสิหาได้ ก็มาจิ้มมาแตะเอาเกสรจั่งซี้นะครับ ตัวผู้จั่งซี้ครับ นี่ นี่ครับ จากนั้นเฮาก็เอามาป้าย ป้าย ป้ายดอก ดอก ดอกจั่งซี้เลยครับ นี่ เอามาป้าย ป้าย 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 กะว่ามันป้ายจนทั่วหมดแล้วครับ นี่ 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 จั่งซี้นะครับเนาะ บ่ได้ยากเด้ครับ ป้าย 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 กะว่ามันทั่ว จากนั้นก็ถ่าแล้วครับ ถ่าอีกประมาณ 6-7 เดือนครับ ใส่ปุ๋ยหดน้ำไว้ ก็สิได้กินหมากแน่นอนน่ะนะครับ นี่ ป้าย ป้ายไปจั่งซี้เลยนะครับเนาะ มีเกสรหลายก็ใส่หลายๆ ก็ได้ครับ คันมีเกสรบ่หลายก็ใส่หน่อยก็ติดคือกันครับผม ติดหน่อยติดหลายก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง บาดมันออกเป็นหมากเป็นหยังมาพุ้นละ แต่ว่าส่ำนี้ก็ติดแล้วครับพี่น้อง นี่ ส่ำนี้ครับผม เป็นอันเรียบร้อย สำหรับดอกนี้ผสมเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือพามาเลาะสวนผสมเกสรให้กับดอกตัวแม่นะครับเนาะ หลังจากที่ผสมเกสรให้ดอกตัวแม่แล้วก็มาเลาะนะครับเนาะ มาเลาะเก็บดอกตัวผู้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อที่จะเอาดอกตัวผู้เนี่ยไปเคาะ ไปขูด เอาเกสรนะครับเนาะ คืออย่างจั่งซี้ครับ เหลืองๆ น้อยๆ นี่ครับ อันนี้คือเกสรของตัวผู้เด้อครับเด้อ เป็นละออง เป็นเกสรน้อยๆ จั่งซี้ เราต้องเก็บไปล่ะครับ เก็บไป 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 เพื่อที่จะไปเคาะ ไปขูดเอาเกสรนะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องเก็บเด้อพี่น้องเด้อ บ่เก็บก็บ่ได้เด้อครับ คันบ่มีตัวผู้ หลังจากที่เราเก็บตัวผู้ไปแล้วนะครับเนาะ นี่คืออย่างอยู่ในต้นมันจั่งซี้ เราก็ตัด ตัด ตัด ตัดไปเลยครับ ตัดแล้วไปเคาะไปขูดไว้ ใส่กระปุกพลาสติกจั่งซี้ครับ แช่ตู้เย็นไว้ครับนี่ เราก็สิได้เกสรตัวผู้สำหรับไว้ผสมกับดอกตัวแม่ต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ก็คือสายแล้ว ไปเฮ็ดงานต่อกันครับผม สวัสดีครับ